สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน เราจะมาสับหมูนะคะ สับหมูจะทำลาบหมูค่ะเพื่อนๆ ทำลาบหมูสัก1จานพอนะคะไม่ทำเยอะนะคะ เพราะว่า ทำเยอะมันเซ็งมันจะไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆหมูนี่เราก็สับไปบ้างแล้วนะคะแต่ยังไม่ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะสับให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าแม่ก็ฟันไม่ค่อยดีนะคะก็จะได้ทานง่ายๆนะคะ เนื้อหมูนะคะก็ใช้ประมาณ น่าจะประมาณ 2-3 ขีดได้นะคะ ทำจานเดียวนะคะ สับให้ละเอียดเลย สับให้ขาดเลยชับชับชับ เราก็ได้เนื้อหมูที่ละเอียดแล้วนะคะ1จานนะคะ เนื้อหมู1จานเดี๋ยวเรามาลาบกันเลยนะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ การทำลาบหมูนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆจะมีเนื้อหมูที่เราสับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กะประมาณ1ถ้วยนะคะประมาณสัก2-3 ขีดนี่แหละค่ะ2 ขีด 3 ขีดเนาะ สับให้ละเอียดนะคะแล้วก็จะมี พริกลาบนะคะ พริกลาบเผ็ดๆนะคะ2ช้อนนะคะเราจะใช้2ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวคั่วค่ะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ หอมแดงค่ะหอมแดงหัวเล็กนะคะก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้ค่ะเพื่อนๆสมุนไพรตะไคร้2ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ เราก็จะได้หอมๆนะคะรสชาติของตะไคร้นะคะ แต่ว่าเราก็ใส่ไปแล้วนะคะสำหรับตะไคร้นะคะใส่ในพริกลาบนี่นะคะ แต่เราก็มาใส่อีก เพิ่มความหอมนะคะ จะมีต้นหอมผักชีนะมะนาวนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะเราก็ใส่ตามใจชอบนะคะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำลาบกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ มาคั่วให้เนื้อหมูสุกก่อนนะคะ เราก็ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ ก็ คั่วให้หมูสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวคั่วหมูก่อนนะคะ ก็รวนเนื้อหมูให้สุกๆนะ หมูสุกแล้วเราก็ใส่พริกลาบลงไป คนได้เลยนะคะ พริกลาบนี่เราก็ทำเองนะคะ เนื้อหมูสุกแล้วนะคะเพื่อนๆคนออกมาก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะสีจัดจ้านสีแดงมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะตะไคร้นะคะ ที่เราซอยไว้บางๆนะ หอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะคนทีเดียวเลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะใส่ลงไปเลย หอมผักชีค่ะ ใส่ชูรสด้วยนะคะใส่ชูรสนิดนึงนะคะเพิ่มนิดนึงนะคะ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยชิมก่อนนะ มะนาว นี่นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็อยู่ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการคนเลยค่ะเพื่อนๆ คนทีเดียวเลยนะคะ ทำการคนเลย ลาบหมูแบบง่ายๆนะคะ เนื้อหมูเพียวๆเลยนะคะ ไม่มีเครื่องในเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่ชอบทานเครื่องในนะคะ ไม่ชอบกินเครื่องในนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ พอดีหรือเปล่านะ ชิมก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะขาดเปรี้ยวนะคะ ขาดเปรี้ยวไปนิดนึงนะคะ เติมมะนาว ลงไปอีกชิ้นนึงก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขอเติมมะนาวก่อนนะ น้ำปลาอีกนิดนะคะ ได้แล้วค่ะเนี่ย เสิร์ฟได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบก็ได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะคะ ลาบหมูล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีเครื่องในค่ะ เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ชอบทานเครื่องในนะคะ ลาบหมูสุกนะคะ นี่ก็มีเป็นพริกขั่วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือกระเทียมค่ะ กินคู่ด้วยนะคะ เขาก็บอกว่ากินกระเทียมทุกวันก็จะดีเนาะ เราก็กินตามเขานะคะ ก็เพิ่มรสเผ็ดไปด้วยนะคะ กระเทียมเนาะ กินคู่กับไข่ต้มนะคะ ผักก็จะมีผักโหระพานะคะ ใบโหระพาแล้วก็ อันนี้ก็คือบอนหวานหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ย เพราะว่าแฟนเขาเอามาปลูกไว้นะคะ เห็นเขากินกับลาบเนาะ เขาบอกทีนึงก็ลืมชื่อนะคะ มันก็เหมือนกับลักษณะคล้ายๆบอนเนาะ มากินคู่กับลาบนะคะเพื่อนๆ คนอีสานเขาก็จะสรรหาของมาปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักติ้วนะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ มากินข้าวด้วยกัน มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า